วันนี้ค่ะได้เริ่มบวงสรวงแล้วเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ใครมาใครก่อนดีเริ่มจากอ่ะแล้วเริ่มจากพี่ก่อนก็ได้ เป็นไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศแบบเอาฤกษ์เอาชัยวันนี้ เอา
อ้าวใครก่อน
เอาใครก่อนครับ
ใครก็ได้
โอเคครับก็
บอสพูดเลย
ถือว่าได้ยูเรนัสก็ถือว่าได้เริ่มต้นในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่ได้บวงสรวงเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราก็จะเปิดกล้องนะครับ มีการเดินทางไปถ่ายทำที่อเมริกา เปิดกล้องที่อเมริกานะครับ เป็นคิวแรกนะครับ แล้วก็กลับมาถ่ายทำที่เมืองไทยต่อนะครับ ครับผม
เรียกว่าแค่ปล่อยตัวอย่างไปแค่เบาๆแต่ว่ากระแสตอบรับแรงเกินคาด
ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่ได้ดูตัว Pilot Uranus นะครับ ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ยอดวิวประมาณล้านกว่าๆแล้ว แล้วก็ถือว่ากดดันทีมงานเหมือนกัน แล้วก็ทางนักแสดงด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เราเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็มีการ read through ต่างๆนะครับ เตรียมงาน ซึ่ง เราก็ไปเปิดกล้องที่อเมริกาอีกก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรครับในโปรเจกต์นี้
อย่าง
การทำงานมันยากหรือว่ายังไงบ้างเพราะเดี๋ยวต้องไปต่างประเทศด้วยการเตรียมตัวหรือว่า
ใช่ครับ
ทุกอย่าง location หรืออะไรอย่างเงี้ยเรา บ้าง
ก็ด้วยความที่หนังเรื่องนี้มันเป็น โรแมนติกแฟนตาซีแล้วก็ไซไฟนะครับ เป็นหนังอวกาศเรื่องแรกของไทยด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันมีความซับซ้อนหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามันเล่า multiverse ซึ่งความยากเนี่ยมันทั้งนักแสดงที่น้องจะต้องเปลี่ยน character ตัวเองในทุก ๆ multiverse เปลี่ยน character เปลี่ยนยุค เปลี่ยนอายุ ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ยากที่น้องเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ แล้วมีทั้ง freedive มีทั้งฟรีนจะต้องไปซ้อมขึ้นอวกาศอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างยากแล้วก็ รวมถึงงาน production เนี่ยมันต้อง set up พวกอวกาศซีนใต้ทะเลที่มันทำงานจริงๆเราขึ้นบนสุดเลย แล้วก็ลงใต้ทะเล ซึ่งมันเป็นซีนที่ยากมากๆที่เขาไม่ค่อยทำกัน แต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราอยากนำเสนอให้ทุกคนได้ดูว่า หนังมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างจากยูเรนัสนะครับ
ทำไมถึงทำเป็นหนังเรื่องนี้แรงบันดาลใจมันเกิดจากอะไร
เรารู้สึกว่าเราอยากให้หนังไทยได้มีอะไรใหม่ๆครับ แล้วก็ด้วยความที่โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เรื่องแรกของ VelCurveStudio ที่เป็นภาพยนตร์ของเรา เรารู้สึกว่า เราคือจริงๆยูเรนัสเนี่ยถูกเขียนพล็อตไว้ประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ มันเล่าเกี่ยวกับ multiverse เรื่องดวงดาวแต่ละดวง แล้วพอมาถึงปีนี้เรารู้สึกว่า เราอยากหยิบเอายูเรนัสมาเล่าเพราะว่ามันเป็นหนัง รักแฟนตาซีแล้วพอพี่เจมอ่ะดูฟรีนกับเบกกี้แล้วพี่เจมรู้สึกว่าเคมีน้องสองคนอ่ะน่าจะมาอยู่ในโปรเจกต์นี้ได้ก็เลยถูกดึงเอาเรื่องนี้มา แล้วก็ เราอยากเล่าในเรื่องของอาชีพเข้าไปในหนังที่มันลึกอะครับ มันก็เลยถูกหยิบเอาแรงบันดาลใจของนักบินอวกาศหญิงมา โดยฟรีนเล่นเป็นนักบินอวกาศหญิงแล้วก็เบกกี้เล่นเป็นนักกีฬา freedive ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความยากของ character ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งน้องก็ต้อง ก็ยากนะ ต้องเวิร์กช็อปเยอะอะทั้งเรื่องมันไม่ใช่แค่การแสดงนะแต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าน้องต้องเข้าใจว่าการเป็นนักกีฬา freedive เนี่ยเขาต้องทำยังไงมันเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ การที่เป็นนักบินอวกาศจะต้องพูดยังไงจะต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับทำการบ้านทั้ง ดูหนังดู documentary ทั้งเวิร์กช็อปทั้ง read through อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่คนดูทุกคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและต่างประเทศที่เราได้เอายูเรนัสไปโชว์ในต่างประเทศอะครับเขาว้าวมากๆกับโปรเจกต์ของไทยอะครับเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกดูได้ มันไม่ได้เป็นหนังที่เฉพาะกลุ่มอะครับ มันเป็นหนังที่ mass mass ทั้งโลกแล้วกัน คือหนังฮอลลีวูดก็ทำอวกาศเยอะ แล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังอวกาศที่มีจิสด้าเข้ามาสนับสนุน แล้วก็ประเทศไทยจะมีแท่นปล่อยอวกาศในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้ก็จะถูก spoil ในหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
อย่างน้องฟรีนกับเบกกี้เองนะคะ เป็นยังไงบ้างกับการทำงาน
สนุกสนุกค่ะ
สนุกสนุกค่ะได้ทำอะไรใหม่ๆเนาะที่เราไม่เคยทำแล้วก็ตัวบทละคร
ใช่
character ก็ ยากมากค่ะ
ยาก <laughs> เรียกว่าจะแบบเอา
คือ
skill ของพวกเราออกมาทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างออกมา
ได้มีการไปทำเวิร์กช็อปกันบ้างแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
ได้เข้าใจ character มากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อซับซ้อนกว่าที่เราคิดอีก <laughs> ใช่
ต้องทำการบ้านหนัก
มาก
หนัก
มากค่ะ
อย่างตรงนี้บ้างนะคะน้องเฟรนเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ จริงๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วมเล่นหนังกับ Velcurve แล้วก็ได้เจอกับพี่ฟรีนแล้วก็เบกกี้ด้วยค่ะ
อย่างพี่เจมส์ล่ะคะได้มากำกับน้องๆเป็นยังไงบ้างทำงานยากง่ายขนาดไหนคะ
ครับ ก็ดีครับคือด้วยตัวน้องก็มีความตั้งใจที่ดีแล้วก็ฝากความหวังไว้กับน้องแล้วฮะเพราะว่า
<laughs> โอ้
มันเป็นของยากของยากแล้วมันเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากตัวน้องใน
เยี่ยม
ทุกๆด้านแหละฮะ ก็แต่ดีที่น้องน้องก็ทุ่มกับให้กับมันได้ดี
อย่างแฟนๆค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันกดดันไหมคะ
ครับผม นิดหน่อยครับแต่เราก็คงทำดีที่สุดครับผม
อย่างเห็นบอกว่าพอปล่อยไปก็มีหลายประเทศติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์
ใช่ครับ ก็เรามีไปเทศกาลที่ปูซานกับที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่า มี distributor ต่างประเทศนะครับ และ ทุกภูมิภาคเลยละกันได้ติดต่อเข้ามา แล้วก็ ขอซื้อหนังเรื่องนี้ล่วงหน้าในการเข้าโรงซึ่งต่างประเทศเขาก็อยากเข้าพร้อมๆกับประเทศไทยนะครับ ที่เรา target ไว้ก็น่าจะประมาณ 20 ประเทศ ที่น่าจะเข้าโรงในต่างประเทศนะครับ ไม่รวมถึงแพลตฟอร์มที่จะขึ้น worldwide นะครับ
อันนี้จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำได้เมื่อไหร่
ก็เปิดกล้องสิ้นเดือนนี้เลยครับ เราเดินทางไปถ่ายที่นิวยอร์ก แล้วก็ถ่ายทำทั้งหมดประมาณ 4 เดือนนะครับ แล้วก็เราวางแผนเข้าโรงไว้ประมาณช่วงกลางปีนี้ครับ
ปีหน้าทันกับปีหน้า
เฮ้ยกลางปีหน้าไม่ใช่กลางปีนี้
กลางปีหน้ากลางปีหน้ากลางปีหน้า
กลาง
ไม่ดีใจด้วย
กลางปีนี้ไม่ทันละ
ปีนี้ไม่ทันนะกลางปีหน้านะครับ ซึ่ง มันก็ท้าทายเพราะว่ามันเป็นงานที่ CG ด้วย CG เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ทั้ง production ทั้ง CG มันต้องทำงานคู่กัน เรียกได้ว่า CG ทำพร้อมกับ production ทำงานไปด้วยกัน
สุดท้ายเราอยากให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับแฟนๆเลยค่ะ
พวกหนูฝากเลย สามคน อ่ะ
ก็ฝากภาพยนตร์URANUS2324ด้วยนะคะพวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ
ใช่ค่ะ
หวังว่าจะ
ใช่
ถูกใจทุกคนค่ะ
รอนิดนึงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
รอติดตาม
ทุกคนก็จะตั้งใจแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ See you next year.
น้องเฟน
โอเคนะ
เป็น
<laughs> เอาหน่อย
<laughs> ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องแรกของ Velcurve แล้วก็ของหนูนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับพี่แดน
พี่เจมส์ฝากหน่อย
ได้แล้วแหละ ก็ฝาก ปีหน้านะครับ น่าจะได้ดูกันก็ทุกคนตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุด ก็ฝากด้วยครับยูเรนัส2324ครับ
ก็อยากให้ฝากยูเรนัสนะครับ ก็ เราตั้งใจมากๆ อยากให้สนับสนุนทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยว insert นิดนึง